สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ได้นำเรื่องราวความเชื่อดีๆ มาฝากกันเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ เอาออกด่วน หลีกเลี่ยง 5 อย่างในห้องนอน เป็นสิ่งของต้องห้าม อับโชคลาภ นำพาความซวยมาให้ เห็นเมื่อไหร่เก็บทิ้งซะ ท่านผู้ฟังรู้หรือไม่ครับ ว่าการจัดวาง หรือมีสิ่งของบางประเภทอยู่ในห้องนอน ก็ส่งผลกระทบต่อการนอนหลับได้เช่นกัน เช่นทำให้นอนหลับไม่สนิท นอนกรน หรือนอนหลับๆตื่นๆได้ และที่หนักและมากไปกว่านั้น คืออาจทำให้เราล้มเหลวในชีวิตได้ สิ่งของหรือการจัดวางสิ่งของบางอย่างในห้องนอน ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว เชื่อว่ายังเป็นการเพิ่มพลังงานบางอย่าง ทั้งทางบวกและทางลบต่อผู้อยู่อาศัยได้ ส่งผลทำให้ความเป็นอยู่ เงินทองไหลเข้าหรือไหลออกบ้านก็ได้เช่นกัน วันนี้จะมาขอแนะนำเกี่ยวกับสิ่งของต้องห้าม จะให้มีในห้องนอนเด็ดขาด เพราะการนอนเป็นสิ่งที่ส่งผลต่อสุขภาพของคนเราอย่างมาก การจัดวางตำแหน่งของในห้องนอน จึงเป็นสิ่งที่ต้องใช้ความใส่ใจอย่างมากเช่นกันครับ ไม่ใช่เพียงแค่การจัดห้องนอนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเท่านั้น แต่บางครั้งเราก็ต้องเลือกใช้ของหรือการแต่งห้องนอนที่เหมาะสมกับฮวงจุ้ยห้องนอน จะส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกาย การเงิน และการงานครับ กับ 5 อย่างที่ควรหลีกเลี่ยง อย่าจัดและให้มีในห้องนอนมีดังนี้ครับ 1. หลีกเลี่ยงการตั้งสิ่งของเกี่ยวกับน้ำไว้ในห้องนอน สิ่งของต้องห้ามสำหรับห้องนอนอย่างแรกที่จะนำมาบอกกัน ก็คือของที่เกี่ยวกับน้ำครับ ว่ากันว่าไม่ควรนำมาแต่งห้องนอนอย่างยิ่ง เพราะเชื่อว่าจะทำให้เสียทรัพย์สมบัติ ไม่ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ การจะวางตำแหน่งของห้องนอนจะอยู่ตรงไหน ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง เพราะการจัดห้องนอนแบบนี้ นอกจากจะเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องเสียทรัพย์แล้ว การแต่งห้องนอนคอนโดด้วยตู้ปลา หรือสิ่งของเกี่ยวกับน้ำนั้น ยังจะทำให้เรานอนหลับไม่เต็มที่ แม้จะไม่ได้เป็นตู้ปลาก็ตามครับ เพียงแค่เป็นแบบในภาพประกอบ เป็นรูปภาพที่เกี่ยวกับน้ำก็ไม่ควรครับ เพราะคลื่นและการไหลของสายน้ำแสดงถึงความเคลื่อนไหวตลอดเวลา ไม่สงบหยุดนิ่ง จึงส่งผลต่อฮวงจุ้ยห้องนอน และการหลับนอนของเรานั่นเอง อย่างที่สอง หลีกเลี่ยงการนำต้นไม้มาไว้ในห้องนอน ครับสิ่งของต้องห้ามสำหรับห้องนอนในข้อที่2นี้คือต้นไม้ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยได้ยิน หรือเรียนกันมาอยู่แล้ว ว่าต้นไม้นั้นจะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาในเวลากลางคืน แม้ว่าเราจะเป็นคนรักธรรมชาติ ชอบพื้นที่สีเขียวมากแค่ไหน เราก็ควรหลีกเลี่ยงที่จะแต่งห้องนอน คอนโด ด้วยการนำต้นไม้เข้ามาครับ ที่สำคัญคือการจัดวางตำแหน่งของห้องนอน และนำต้นไม้มาวางไว้ใกล้กับเตียง ยิ่งไม่ดีต่อฮวงจุ้ยห้องนอน เพราะต้นไม้นั้นเป็นตัวแทนของพลังหยางตามหลักฮวงจุ้ย ซึ่งถือเป็นพลังร้อนทำให้ส่งผลกระทบถึงการนอนของเจ้าของห้อง เป็นการจัดฮวงจุ้ยห้องนอนที่ไม่ดีนัก แต่ถ้าหากจำเป็นต้องมีต้นไม้ และไม่มีพื้นที่ในการจัดห้องนอนตำแหน่งอื่นแล้วจริงๆ ก็ต้องหาที่วางต้นไม้ โดยให้พ้นสายตาของเราในขณะที่อยู่บนเตียงครับสำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องฮวงจุ้ยห้องนอนมากนัก อย่างน้อยๆการที่ได้รับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากต้นไม้ในขณะนอนนั้น ก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราอยู่แล้ว ทางที่ดีจึงควรนำไปวางในตำแหน่งอื่นๆจะดีกว่าครับ อย่างที่ 3 หลีกเลี่ยงการนำกระจกมาประดับในห้องนอน ครับสิ่งของต้องห้ามสำหรับห้องนอนคอนโดต่อไป ก็คือกระจก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอย่างที่มีบทบาทสำคัญต่อฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัย และฮวงจุ้ยห้องนอนครับ ที่ปัจจุบันนิยมนำมาใช้ในการตกแต่งบ้าน ตกแต่งคอนโดกันมากขึ้น เพราะคิดว่าจะทำให้พื้นที่ในห้องดูกว้างขึ้นได้ แต่การจะตกแต่งห้องนอนด้วยกระจกนั้น ต้องคำนึงถึงการจัดวางตำแหน่งของในห้องนอนคอนโดด้วย ยิ่งถ้าใครที่ชอบใช้กระจกเงา เพื่อส่องดูความเรียบร้อยในการแต่งตัวแล้ว ก็มักจะใช้กระจกเงาบานใหญ่ แต่แค่การจัดห้องนอนด้วยกระจกเงาบานเล็กๆ ก็ส่งผลต่อฮวงจุ้ยห้องนอนได้แล้วครับ โดยเฉพาะการวางกระจกไว้ปลายเตียง จะส่งผลทำให้คุณนอนไม่หลับ จนกระทบถึงคู่ชีวิต หรือปัญหาที่จะเข้ามา หากจำเป็นจริงๆ กระจกเงาในห้องนอน จะต้องไม่ส่องมาที่เตียงนอนเด็ดขาด และเวลาที่นอนก็จะต้องมองไม่เห็นเงาสะท้อนในกระจกด้วย อย่างที่ 4 หลีกเลี่ยงการนำอุปกรณ์ ชั้น หรือของต่างๆ มาวางไว้บนหัวเตียง ครับ สิ่งของต้องห้ามสำหรับห้องนอนในข้อที่ 4 คือต้องฟังให้ดีสำหรับคนที่ชอบแต่งห้องนอน ด้วยข้าวของประดับมากมาย หรือจัดวางของแขวนของในห้องนอน สิ่งที่สำคัญสำหรับการจัดวางตำแหน่งของในห้องนอนคอนโดในข้อนี้ ก็คือการนำสิ่งของ ชั้นวางของ หรืออุปกรณ์แขวนต่างๆ ไว้ในบริเวณหัวเตียง แม้ว่าจะเป็นการจัดห้องนอนในสไตล์ไหนก็ตามครับ จะเป็นโคมไฟ พัดลม กรอบรูป หรือที่หนักๆก็เป็นชั้นวางหนังสือ หรือสิ่งของที่ดูทึบตัน ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยห้องนอนแล้ว การที่มีสิ่งของมาแขวน หรือห้อยอยู่เหนือตำแหน่งที่เรานอนนั้น จะส่งผลต่อสุขภาพในการนอน ทำให้มีแรงกดดัน ลักษณะเช่นเดียวกับการนอนใต้คาน คือ ซึ่งนอกจากไม่ดีตามหลักฮวงจุ้ยห้องนอนแล้ว ยังส่งผลต่อภาวะการนอนไม่หลับ และสุขภาพของเจ้าของห้องนอนด้วยครับ และอย่างที่ 5 หลีกเลี่ยงการจัดวางตำแหน่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ปลายเตียง ท่านผู้ฟังครับ สิ่งของต้องห้ามสำหรับห้องนอนในข้อสุดท้าย ซึ่งจริงๆแล้ว ก็ไม่เชิงว่าห้ามนำมาไว้ในห้องนอนคอนโดเลยทีเดียว นั่นก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกๆความเชื่อ ทุกๆศาสนา การจัดวางตำแหน่งของห้องนอนในข้อนี้ ต้องทำอย่างระมัดระวังครับ ไม่ว่าจะตำแหน่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องไม่วางตำแหน่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในทิศปลายเตียง เพราะถือว่าเป็นการไม่เคารพอย่างร้ายแรง อีกอย่างที่สำคัญคือ ความเชื่อที่ไม่เหมาะสม ในการแต่งห้องนอนด้วยเทวรูป หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เพราะห้องนอนเป็นห้องที่เราต้องใช้พักผ่อน หรือทำธุรกิจส่วนตัว การจัดวางห้องนอนโดยนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในห้อง ในบางกรณีจึงไม่สมควรตามหลักฮวงจุ้ยห้องนอน โดยเฉพาะห้องนอนคอนโด ซึ่งเข้าใจว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ บางทีต้องใช้งานพื้นที่ในการจัดทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ทางที่ดี หากมีชั้นวางหรือตำแหน่งอื่นๆในคอนโด บ้าน ที่สูงและสามารถวางได้ ก็ควรเลี่ยงการนำมาไว้ในบริเวณที่นอนครับ ท่านผู้ฟังครับ ทราบกันไปแล้วสำหรับสิ่งของต้องห้ามสำหรับห้องนอน ซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ฟัง ที่กำลังจะแต่งห้องนอน หรือการจัดวางตำแหน่งของในห้องนอนใหม่ เพราะการจัดห้องนอนให้สวยงาม และถูกตามหลักฮวงจุ้ยห้องนอนนั้น นอกจากจะส่งผลดีในเรื่องของความเป็นสิริมงคลแล้ว ยังส่งผลต่อสุขภาพของการนอน การพักผ่อนของเรา ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญด้วยครับ ดังนั้น ก็หวังว่าทุกท่านจะนำความรู้ที่ได้ฟังมานำไปแลกเปลี่ยน ไปประยุกต์ใช้กับการตกแต่งห้องนอนที่บ้าน คอนโดของตัวเอง จะได้มีห้องนอนตามหลักฮวงจุ้ยที่ดี และพักผ่อนกันอย่างมีความสุข อันเป็นการเพิ่มพลังงานดีๆเข้าบ้านเรือน เกิดสิริมงคล หลับได้เงินหมื่น ตื่นได้เงินแสน เงินทองไหลมาเทมานั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ การจัดห้องนอนและเตียงนอนให้ถูกสุขลักษณะ และถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย ก็เป็นวิธีการที่ทำให้เราสามารถนอนหลับได้อย่างมีคุณภาพ และการจัดห้องนอนอีกแบบหนึ่ง ที่หลายคนคำนึงถึง คือการจัดห้องนอนตามวันเกิดของเจ้าของห้อง ถ้าหากนอนกันหลายคน เช่นมีพ่อ แม่ ลูก ก็ให้ยึดหัวหน้าครอบครัวเป็นหลัก ซึ่งหลักการนี้คือการคำนึงถึงโทนสีของห้องนอนครับ สำหรับการเลือกโทนสีของห้องนอน นอกจากความสวยงามแล้ว ความเป็นสิริมงคล ก็เป็นอีกสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกัน โดยสีอย่างเช่น สีมงคลประจำวันเกิด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ที่ช่วยเสริมสร้างพลังงานที่ดีให้กับผู้นอนได้ครับ โดยคนที่เกิดวันอาทิตย์ สีห้องนอนที่เหมาะกับคนเกิดวันอาทิตย์ คือโทนสีสว่าง อย่างสีขาวและสีควันบุหรี่ โดยในการตกแต่งควรเลือกของที่โปร่ง เพื่อเพิ่มแสงภายในห้อง เช่นผ้าม่านแบบบาง หรือเลือกเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งสีขาว เช่นโคมไฟและโต๊ะหัวเตียง หรือจะผสมผสานก็ได้ เช่นใช้ผ้าปูที่นอนสีควันบุหรี่ ส่วนผนังทาสีขาวเป็นต้นครับ คนที่เกิดวันจันทร์ สำหรับคนเกิดวันจันทร์ มักถูกโฉลกกับสีโทนสว่าง เช่นเดียวกับคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับ ดังนั้น การแต่งห้องจึงคล้ายกัน แต่สามารถเพิ่มเติมสีประจำวันเกิดได้ เช่นสีเหลืองหรือสีครีมอ่อน สำหรับการใช้สีเหลือง ควรหลีกเลี่ยงการใช้สีเหลืองสด เพราะจะนำมาซึ่งความรุ่มร้อนภายในจิตใจได้ โดยในการแต่งห้องสีโทนสว่างอย่างสีครีม ก็สามารถใช้เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้เข้ามาเสริมได้ เช่นชั้นวางของหรือตู้เสื้อผ้า คนที่เกิดวันอังคาร สีห้องนอนที่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันอังคาร ควรเป็นสีโทนเย็นครับ เช่นสีเขียวอ่อน สีฟ้าอ่อน โดยสีนี้จะช่วยเกิดความรู้สึกสงบ อ่อนโยนและปลอดภัย ช่วยลดความใจร้อน ซึ่งเป็นพื้นฐานของคนที่เกิดวันอังคาร โดยในการแต่งห้องสีฟ้าหรือสีเขียวอ่อนนั้น สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ จากการใช้ผ้าปูที่นอนสีฟ้า หรือหากใครรักธรรมชาติ ก็สามารถนำหญ้าเทียมมาปลูก นำต้นไม้ใส่กระถางขนาดเล็ก มาปลูกภายในห้อง เพื่อเพิ่มสีเขียวอ่อนก็ได้ครับ คนที่เกิดวันพุธกลางวัน ใครที่เกิดวันพุธกลางวัน สีห้องที่เหมาะคือสีดำและสีส้มครับ โดยสีดำมีความเชื่อว่า สามารถเสริมชะตาให้แข็งแกร่ง ส่วนสีส้มนั้นจะเสริมพลังงานให้เจ้าของห้องนอน รู้สึกสดใส มีแรงทำงานอยู่เสมอ สำหรับการแต่งห้องสีดำ สามารถเลือกใช้ของตกแต่งได้หลากหลาย ตั้งแต่ผ้าปูที่นอนสีดำ ไปจนถึงตู้เสื้อผ้า ซึ่งก็มีให้เลือกสรรมากมาย ส่วนสีส้ม ก็สามารถปรับได้จากการใช้โคมสี หรือการใช้พรมมาปู ก็สามารถช่วยเสริมดวงได้เหมือนกันครับ ส่วนคนที่เกิดวันพุธกลางคืน สีห้องนอนสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ควรเลือกใช้สีอ่อน เพื่อเสริมชะตา เช่นสีเทาอ่อน หรือสีชมพูอ่อน โดยในการเรโนเวทห้องนอน สีชมพู ก็มีตัวเลือกให้หลากหลาย ทั้งหมอน ผ้าห่ม ตุ๊กตา ส่วนสีเทา สามารถตกแต่งได้โดยการเปลี่ยนวอลเปเปอร์ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี คนที่เกิดวันนี้ สีห้องนอนที่เหมาะสมคือสีน้ำตาล หรือสี earth tone ซึ่งการใช้สีน้ำตาล จะช่วยทำให้เกิดความรู้สึกสงบมากยิ่งขึ้น และยังช่วยเสริมเรื่องสมาธิอีกด้วย สำหรับการแต่งห้องนอนสี earth tone สามารถแต่งได้หลากหลาย ตั้งแต่การใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้ ผ้าม่านสีน้ำตาล ไปจนถึงการปลูกต้นไม้ภายในห้องนอนครับ คนที่เกิดวันศุกร์ การเลือกสีห้องนอนสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ ควรเลือกใช้สีอ่อน อย่างเช่นสีฟ้า สีเขียวอ่อน หรือสีขาว โดยสีเหล่านี้จะช่วยเสริมในเรื่องของความเป็นอยู่ ให้อยู่เย็นเป็นสุขมากขึ้น สำหรับการแต่งห้องนอนสีอ่อน ก็สามารถปรับแต่งได้หลายส่วน เริ่มจากผ้าม่านสีอ่อน ผ้าปูเตียง แจกัน เป็นต้นครับ และคนที่เกิดวันเสาร์สำหรับห้องนอนคนเกิดวันเสาร์ควรเลือกห้องนอนสีเทาควันบุหรี่ จะเพิ่มความสงบให้กับผู้นอน แต่ไม่ควรเลือกเทาเข้ม เพราะจะทำให้ห้องนอนมืด ควรปรับมาใช้เทาอ่อนแทน เพื่อเพิ่มความสว่างให้กับห้อง โดยการแต่งห้องสีเทาอ่อน ก็สามารถทำได้หลายวิธีครับ เช่นการปูพื้นกระเบื้องสีเทา หรือการใช้วอลเปเปอร์สีเทาเป็นต้นครับ ท่านผู้ฟังครับ หลักการจัดห้องนอนตามหลักฮวงจุ้ยนี้ สามารถนำไปปรับใช้ได้ตามความเหมาะสม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องจัดห้องนอนให้ถูกสุขอนามัย เพราะแม้จะทำทุกอย่างอย่างถูกต้อง ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว แต่กลับละเลยเรื่องของความสะอาด รับรองได้ว่าต้องเกิดผลเสียกับผู้อยู่อาศัยอย่างแน่นอน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ช่องคิดดีทำดี Channel ขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ